สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาถึงที่นี่ตี 5นะคะ ออกจากบ้านเที่ยงคืนนะคะ มาถึงแบบมืดเลย เช้ามืดเลยจ้าไม่เห็นอะไรเลยจ้า นี่เลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้คือเป็นเวลา6:30หรือ7โมงนี่แหละค่ะจำไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ หมอกก็จะเต็มไปเลยจ้า นี่คนก็จะมาดูหมอกนะคะ ว่าทะเลจะขึ้นไหมฟ้าก็จะเปิดแล้ว นี่เลยหมอกเต็มเลยจ้าไม่เห็นอะไรเลยนี่มันจะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ หมอกเต็มไปเลยจ้ะขาวเต็มท้องฟ้าไปเลยสวยงามมาก บอกเลยว่าหนาวเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปดูจุดชมวิวนะคะ หอนาฬิกาของภูทับเบิกนั่นเอง ถ้าเรามานะคะ เราก็ต้องจะไปดูนะคะ นี่เลยค่ะ ไปวัดอุณหภูมิกันค่ะ ว่ามันหนาวแค่ไหนแต่บอกเลยค่ะ ว่าเย็นมากๆนี่เลยค่ะ หมอกก็จะเต็มไปด้วยหมอกเลยจ้านี่เลยค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ฟ้ากำลังสิเปิดเด้อพี่น้องนี่เลยจ้า โอ้ยหมอกก็เยอะไม่เห็นวิวอะไรทั้งนั้นจะเห็นแต่หมอกจ้า นี่เลยค่ะเป็นเวลา 7-8 โมงแล้วนะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดนะคะ เราก็จะไปหากินข้าวแล้วก็เราก็จะไปหาวัดนะคะ พอดีห้องพักเราเข้ายังไม่ได้นะคะ เราก็จะมาขี่รถเที่ยวกันก่อนนะคะ เราถึงจะไปที่พักนะคะ นี่เลยค่ะ เราเห็นเจดีย์วัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่นั่นนะคะ เจดีย์วัดป่านะคะภูทับเบิกนะคะ มาภูทับเบิกเราก็ต้องไปไหว้พระด้วยขอพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะเดินทางปลอดภัยนะคะ ไปเที่ยวไหนก็จะได้เดินทางคล่องแคล่วนะคะ นี่เลยค่ะ ทางไปวัดป่าภูทับเบิกนะคะ นี่เลยค่ะ ขึ้นไม่ยากนะคะ นี่เลยค่ะ ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะอัดมาให้ดูนะคะ ทางขึ้นก็จะมีแบบนี้เลยค่ะ ทางดีมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ทางดินนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ เราถึงที่วัดป่าภูทับเบิกแล้วนะคะ นี่เลยบรรยากาศของวัดป่าตอนเช้านะคะ เรามาก่อนเพื่อนเลยนะคะ เรามาตอนวัดเปิดพอดีเลยค่ะเพราะเรามาถึงเช้าเราไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ เราก็จะมาวัดนะคะ ดูค่ะ เราจะขึ้นวัดแล้วนะคะ จะขึ้นภูเขาแล้วนะ จะเดินขึ้นวัดแล้วไปเราไปไหว้พระขอพรกันเลย ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็จะมีพระเจดีย์นะคะ นี่หมอกก็ลอยควนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราไหว้พระเสร็จเราไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ
กินอะไรคะ
เราเหนื่อยค่ะ เราก็เลยลงมากินข้าวกันจ้า
ว้าว
นี่เลยจ้าเจ้าแม่ไข่ดาวนะคะ
โอเคไปกินกันเลย
กินอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากไข่ดาวนะคะ
กินที่ไหนคะนี่
เราก็จะมาแวะกินข้าวที่ร้านอาหารริมทางนะคะ
อ่า
นี่เลยค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่สวนสวรรค์ภูทับเบิกนั่นเองนะคะ เราก็จะแวะถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปขึ้นภูอะไรนะสวนสวรรค์นะคะ ไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะผาหัวสิงนั่นเองไม่ใช่สวนสวรรค์นะคะผาหัวสิงเรามาผาหัวสิงแม่พูดผิดนะคะว่าเป็นสวนสวรรค์
หนูมายืนถ่ายคนเดียวได้ไหมแม่จะอัดวิดีโอให้
จะได้ไปแล้วเนี่ย
นี่เลยค่ะผาหัวสิงนะคะ บรรยากาศเขียวชอุ่มมุมนะคะตอนนี้เป็นเวลา8โมง9โมงนะคะลมยังเย็นอยู่นะทุกคนนี่ค่ะเขากำลังอ้อนพ่อนะคะ
ขึ้นพ่อจะไม่พามาอีกเหรอ
นี่เลยค่ะน้องข้าวปุ้นก็จะเดินเต้นให้ดูนะคะโอ้โหท่าอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ นี่เลยบรรยากาศบอกเลยนี่เลยค่ะ เราก็มาต่อที่สวนสวรรค์นะคะ สวนสวรรค์บอกเลยว่างามกระพองกระแพงเลยค่ะงามบักคักเลยนี่ค่ะทะเลหมอกนะคะหมอกก็จะได้แค่นี้นะคะวาสนาผู้ใดเนาะวาสนากูใดสมีเด้อสู นี่เลยค่ะ ใครมาห้ามพลาดนะคะ มาถ่ายเอาวิวจ้า บอกเลยว่าสดชื่นมากเลยทุกคนนี่เลยค่ะ เราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่ไหนดี เราก็จะไปหาล้างหน้าล้างตากันนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาเดินเล่นที่ไร่ริมผากันนะคะ เมื่อก่อนเรามาพักที่นี่แต่รอบนี้เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ได้เวลาที่เราจะไปที่พักแล้วนะคะ เป็นเที่ยงนะคะ เวลาเที่ยงตรงนะคะ เราก็จะลงไปที่พักของเรานะคะ ดูทางไปที่พักของเรานะคะ ดูค่ะ สุดยอดอลังการมากเลย
โคตรแคบมากเลยค่ะ
โคตรแคบมากเลย ทีแรกนะคะว่าจะถอยแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนขับใจสู้มากเลยค่ะ ดูค่ะที่พักเราอยู่สูงมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะขึ้นไปอาจจะสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ มีน้ำด้วยทุกคนดูสิมีน้ำไหลหูยแม่ใจออกมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนขับสู้ไหวค่ะ ไปต่อค่ะ ที่พักเราชื่อว่าที่พักอะไรนะชื่อใจกลางหมอกภูทับเบิกนะคะ โอ้แม่คิดตั้งนานลืมไปแล้วนี่เลยค่ะ เราก็จะไปต่อนะคะเลยสีฮอดแล้วพี่น้องขึ้นไปต่อเลยจ้า บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราถึงจุดหมายแล้วนี่เลยค่ะ
โคตรหนาว
เป็นที่พักเปิดใหม่เลยค่ะ
เลยค่ะ
เปิดใหม่ๆเลยค่ะ เรามาเปิดซิงเลยค่ะห้องนี้นะคะนี่เลยค่ะน้องข้าวปุ้นก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ
โคตรหนา ว
ทุกคนว่ามันสวยแค่ไหนว่าวิวมันสวยแค่ไหนนะคะ ใจกลางหมอกภูทับเบิกเด้อใครอยากได้ก็ไปกดที่เพจได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยก็มีอ่างจากุชี่นะคะ นี่เลยค่ะ แม่ก็จะกับข้าวปุ้นก็จะมายืนดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ห้องให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ตื่นเต้นกับบรรยากาศ โอ้โหมีตะแกรงมีตะข่ายให้ด้วยนะคะ ตะแกรงมาสั่นตะข่ายนะคะ ตะข่ายให้นั่งถ่ายรูปชิวๆนะคะ บอกเลยอากาศตอนนี้เย็นมากนะคะเย็นมากนะเพราะว่ามันอยู่สูงมากเลย นี่เลยค่ะ บรรยากาศอีกห้องนะคะ นี่เราเช่าเป็นโดมนะคะ แต่เรามาดูเป็นห้องนี้เพราะว่าเราจองไม่ทันค่ะ แต่ลูกค้ายังไม่เข้าเราเลยขออนุญาตเข้ามาดูหน่อยนะคะ รอบหน้าเราจะมาใหม่นะคะรอบหน้าเราจะมานอนเป็นห้องกระจกนะคะ ห้องกระจกนี่จองยากมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะเราก็จะเปิดเข้ามานะคะ นี่เลยทุกคนแบบบรรยากาศแบบฟินเวอร์อลังการงานสร้างมากสวย ถ้ามีทะเลหมอกนะจะสวยมากกว่านี้เราไปลุ้นกันตอนเช้านะคะว่า เขาจะมีทะเลหมอกให้เราหรือเปล่าทะเลนะคะงั้นเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า เราไปเล่นน้ำอ่างกุชชี่กับบรรยากาศเย็นๆเลยจ้า นี่เลยค่ะ คนที่จะเล่นน้ำนะคะ ก็คือน้องข้าวปุ้นนั่นเอง น้องข้าวปุ้นกับสิเล่นน้ำในอ่างจากุชชี่กับบรรยากาศเย็นๆเด้อหนาวไหมคะ ไม่หนาวเลยค่ะ หนาวไม่หนาว ว้ายเย็นแล้วจ้า เย็นแล้ว เย็นแล้วกระโดดขึ้นมาเลยจ้า นี่เลยค่ะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะมานั่งชิลนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ นี่เลยค่ะรีสอร์ทของเขานะคะ คือบรรยากาศสวยมากไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเอาวิวชมวิวอยู่นี่ค่ะ ใครรักชอบธรรมชาตินะคะ แนะนำเลยจ้านี่เลยค่ะ เด็กน้อยก็จะเล่นกล้องน้อยนะคะ เรานั่งอะไรคะเรานั่งรอกินหมูกระทะนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะคะ มาเที่ยวเขาต้องไม่พลาดนะคะ หมูกระทะเท่านั้นถึงจะเข้ากับบรรยากาศจ้า ระหว่างรอหมูกระทะเราก็จะถ่ายรูปเล่นรอนะคะ ถ่ายรูปวนไปจ้าเมมไม่เต็มไม่กลับบ้านนะจ้าทริปนี้
เลยแม่ร้องไห้ ข้าวปุ้นเกิดมาแม่ร้องไห้เลย
บอกเลยว่าฟินเวอร์
โอ้โหลูกแม่รักข้าวปุ้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะออกมา แม่ทรมานตั้ง9 เดือน ปล่อยออกมาออกมาก็ดื้อใช่ไหม ออกมาก็ดื้อเลย
นี่เลยค่ะ หมูกระทะเราก็มาแล้วนะคะ พร้อมกินมากๆเลยค่ะ กับบรรยากาศหมอกกำลังขึ้นมาเลยจ้า หอมเย้ายวนจริงๆ แล้วก็จิบเบียร์เย็นๆไปเลยจ้า นี่ค่ะ น้องข้าวปุ้นมากคักมากแน่นะคะ ชอบหลายค่ะ หมูกระทะนี่ค่ะ กับบรรยากาศวิวเขาเด้อพี่น้องขอตัว ขออนุญาตไปกินหมูกระทะแล้วนะทุกคน นี่เลยจ้าเช้าอีกวันนะคะ เราตื่นมาดูทะเลหมอกนะคะ แต่ไม่เจอทะเลหมอกค่ะ แต่เจอเป็นหมอกเต็มไปหมดเลยจ้าไม่เห็นทางเลยจ้า บอกเลยว่าเย็นหนาวสบายมากๆเลย นี่เราก็จะมานั่งเอาวิวเอาบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ รออาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่อยากกินค่ะ อุ่นเครื่องก่อนนะ อุ่นก่อนอุ่นแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ทางรีสอร์ทเขาเอาข้าวมาเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลยนะคะ
เขาก็จะมีเมนูข้าวต้มนั่นเอง ข้าวต้ม3ถ้วยไปเลยจ้า แล้วก็ผัดผักกะหล่ำนะคะ ผักกะหล่ำในดอยนะคะ มันบอกเลยว่ามันหวานมาก อร่อยนะคะ แนะนำเลย อร่อยฟินเวอร์ค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน นี่เลยได้เวลากลับแล้วจ้ะเราก็จะมาถ่ายรูปแอคท่าเบาๆนะจ๊ะเดินเล่นเบาๆค่ะ ระหว่างรอแม่เก็บของนะคะ นี่เลยค่ะ เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ เราจะลงดอยแล้วเด้อขออนุญาตไปก่อนเด้อทริปนี้บอกเลยว่าสนุกและฟินเวอร์นี่ค่ะลงเขาภูทับเบิกแล้วนะ นี่เลยเรามาถึงเขาค้อแล้วทุกคน เราก็มานั่งรถไฟจิ๋วกันเลยจ้า นั่งกับพ่อสองคนนะแม่ไม่นั่งเด้อแม่เสี่ยวจ้า ไปแล้วนะ ไปนั่งรถไฟจิ๋วแล้วนะทริปนี้ก็จบแล้วจ้า